คุณเคยไหม ที่คำด่าของพ่อแม่ทำให้คุณจำจนโต ไม่ใช่เพราะคุณแย่ แต่เพราะตอนเด็กคุณไม่มีสิทธิ์ปกป้องหัวใจตัวเอง พ่อแม่อาจลืมไปว่าคำพูดของผู้ใหญ่คือโลกทั้งใบของเด็กคนหนึ่ง และเสียงนั้นอาจกลายเป็นเสียงในหัวคุณมาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ผมอยากให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะมันจะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงเจ็บ และจะรักษาตัวเองยังไงให้พ้นจากบาดแผลนี้ ทำไมคำพูดพ่อแม่ถึงเจ็บกว่าใคร คุณเจ็บไม่ใช่เพราะพ่อแม่ตั้งใจทำร้าย แต่เพราะพ่อแม่คือคนแรกที่คุณรักที่สุด และเด็กทุกคนอยากเป็นที่ยอมรับจากคนที่รักก่อนใครเสมอ พอเขาตะคอกใส่ คุณไม่ได้แค่ตกใจ แต่คุณรู้สึกว่าความรักกำลังถูกดึงออกไปจากคุณ และสมองเด็กๆ จะตีความแบบนี้อัตโนมัติ ฉันไม่ดีพอ ฉันผิดอีกแล้ว ฉันทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย ฉันต้องพยายามอีก หรือไม่ก็อยู่นิ่ง ๆ จะได้ไม่โดนด่า นี่คือจุดเริ่มต้นของ ความไม่กล้า ความไม่มั่นใจ และความกลัวการผิดพลาดที่ติดอยู่กับคุณมาจนโต คำพูดแรงๆ ฝังลึกจนโต เพราะอะไร สมองมนุษย์มีส่วนชื่อว่าอะมิกดาลา มันจะบันทึกเหตุการณ์ที่มีอารมณ์แรงมากเป็นพิเศษ เสียงพ่อแม่ที่ดัง คำที่คม น้ำเสียงที่เหวี่ยง สีหน้าที่โกรธ ทั้งหมดนี้อารมณ์แรงสำหรับเด็ก สมองเลยจดจำแบบอัตโนมัติ นี่คือเหตุผลว่า คุณจำทุกคำที่เจ็บๆได้ แต่จำคำดีๆ ไม่ค่อยได้ มันไม่ใช่เพราะคุณคิดมาก แต่เพราะสมองและหัวใจของคุณต้องเอาตัวรอดในตอนนั้นจริง ๆ ผลลัพธ์ที่ตามมาถึงตอนโต แทงใจมาก ผู้ใหญ่ที่เคยโดนคำพูดแรงๆมาก่อน มักจะมีพฤติกรรมแบบนี้โดยไม่รู้ตัว ขอโทษเกินกว่าที่ควร ไม่กล้าขอความช่วยเหลือ กลัวการเริ่มต้น กลัวว่าจะทำผิดซ้ำ ชอบเก็บไว้คนเดียว คิดว่าตัวเองทำดีไม่พอ ไม่กล้าพูดความต้องการจริง ๆ ของตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ทั้งที่จริง ๆ แล้วคุณเก่งมาก นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันคือผลจากการเลี้ยงดูทางอารมณ์ emotional wounds ซึ่งบาดลึกกว่าที่คนภายนอกจะเข้าใจ แล้วเราจะรักษาแผลนี้ได้ยังไง ผมจะให้วิธี สี่ ขั้นตอนที่ช่วยคนทั้งโลกที่โตมากับบ้านที่เสียงดัง และต้องการเริ่มต้นใหม่จากศูนย์อีกครั้ง ขั้นตอนที่ หนึ่ง แยกความจริงออกจากคำด่า ความจริง คุณอาจผิด คำด่า คุณไร้ค่า ทำอะไรก็พัง โตไปไม่มีอนาคต ความจริงกับคำด่าไม่เหมือนกัน แต่ตอนเด็กคุณแยกไม่ออก วันนี้คุณโตแล้ว และคุณต้องแยกมันให้ได้ เพราะคำพูดร้ายๆ ไม่ใช่ความจริงในตัวคุณ ขั้นตอนที่ สอง บอกตัวเองใหม่แทนสิ่งที่พ่อแม่ไม่เคยพูด พูดกับตัวเองแบบนี้วันละครั้ง ฉันมีค่าแม้จะไม่สมบูรณ์แบบ ฉันทำดีที่สุดในแบบของฉันแล้ว ฉันมีสิทธิ์เริ่มใหม่โดยไม่ต้องขอโทษใคร ฉันคู่ควรกับความรักที่อ่อนโยนกว่าเดิม นี่คือการแก้รอยแผลทางใจโดยตรง สมองจะค่อยๆเชื่อ เพราะมนุษย์เชื่อสิ่งที่ได้ยินบ่อยที่สุด ตอนเด็กคุณได้ยินคำด่า ตอนนี้คุณต้องให้ตัวเองได้ยินคำรัก ขั้นตอนที่ สาม สร้างบ้านปลอดภัยทางใจให้ตัวเอง คุณอาจไม่ได้บ้านแบบนั้นตอนเด็ก แต่คุณสร้างให้ตัวเองตอนโต ทำง่ายๆ จัดห้องให้เรียบร้อย จัดระเบียบใจ ฟังเพลงสงบวันละครั้ง เขียนบันทึกความรู้สึก คุยกับเพื่อนที่รับฟังคุณจริงๆ อยู่ใกล้คนที่ไม่ตะคอก ไม่เหยียด ไม่ดูถูก บ้านไม่ใช่สถานที่ บ้านคือความรู้สึกว่าคุณปลอดภัยที่จะเป็นตัวเอง ขั้นตอนที่ สี่ ให้อภัยแต่ไม่จำเป็นต้องลืม ให้อภัยหมายถึงไม่อยากให้เรื่องนั้นทำร้ายคุณอีก ไม่ได้แปลว่าคุณต้องกลับไปเจอ ต้องคุย ต้องใกล้ชิด คุณให้อภัยเพื่อปล่อยตัวเอง ไม่ใช่ปล่อยเขา คุณทำเพื่ออิสระของหัวใจตัวเอง ความจริงที่อยากให้คุณจำไว้สำคัญมาก พ่อแม่บางคนรัก แต่ไม่รู้วิธีรัก บางคนเจ็บมาเลยส่งต่อความเจ็บ บางคนเครียดเลยทิ้งความเครียดไว้ที่ลูก บางคนเหนื่อยเลยทำให้ลูกเหนื่อยตาม แต่คุณ คุณไม่ต้องเป็นแบบนั้น คุณเริ่มใหม่ได้ คุณรักตัวเองได้ คุณสร้างความรักแบบที่คุณไม่เคยได้รับได้ แผลที่คุณมีไม่ได้บอกว่าคุณแย่ แต่มันบอกว่าคุณรอดมาแล้ว และคนที่รอดคือคนที่พร้อมเติบโตที่สุด คำพูดที่หัวใจคุณควรได้ยิน ฟังผมนะ ถ้าคุณเติบโตมากับคำด่า กับความกดดัน กับเสียงดังในบ้าน ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ผิด คุณไม่แย่ คุณไม่ไร้ค่า และคุณคู่ควรกับความรักที่อ่อนโยนมากกว่านี้ แผลจากคำพูดไม่ได้ทำให้คุณพัง มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่เข้าใจหัวใจคนอื่นมากที่สุด ถ้าคุณยังเจ็บจากบ้านที่ไม่เคยเข้าใจคุณ กดติดตามไว้ครับ ผมจะช่วยคุณเริ่มต้นใหม่ทีละนิด ขอบคุณครับ